ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 19 นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูทิศทางราคาแล้วก็ทองคำกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้าไป ใช้งานสปอนเซอร์ของเรานะครับ Broker MXC Forex นะครับ ซึ่ง Broker MXC Forex นะครับ เปิดมามากกว่า 8 ปีแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ พวกไอ license ต่างๆได้นะครับ ทางเว็บไซต์ www.mxcforex.com นะครับ ก็ฝ่าย support นะครับ ดูแลดีนะครับ ให้การแก้ไขปัญหากับทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมง ท่านก็สามารถทักไป สอบถามพูดคุยได้นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาในด้านไหนนะครับ add ไปที่ Line @mxcforex นะครับ ครับก็มาดูนะครับ มาดูราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำผมก็ได้พูดไว้ตั้งแต่ วันที่ผ่านมานะครับ ว่าราคาทองคำ อยู่ในแนวโน้มฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาได้เกิดการ break out นะครับเทรนขาขึ้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แค่ ย่อขึ้นมาพักนะครับ เราหาจุดโฟกัสนะครับ ที่เราจะ follow sell นะครับ จุดที่เราจะ follow sell ก็ตามกรอบราคาที่ผมได้ตีเอาไว้ได้เลยนะครับ กรอบแรกจะอยู่ที่ supply zone ตรงนี้นะครับ ที่ราคา 1843.94 นะครับ จุดตำแหน่งนี้มีโอกาสที่ราคาขึ้นมาชนแล้วก็จะเด้งลงได้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แต่เนื่องจาก2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดข่าวนะครับสำหรับ ราคาทองคำนะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ ถ้าใครรอเข้าเล่น sell ผมแนะนำให้ยกเลิกแผนการที่กรอบแรกออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำ กำลังสร้าง low นะครับ low ใหม่สูงกว่า low เดิมของเขาไปได้เรียบร้อยนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาวิ่งในทิศทางฝั่งขาขึ้นในระยะสั้นได้นะครับ ถ้าเกิดตีเป็นกรอบ channel นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่นะครับวันนี้ราคาทองคำกำลังก่อตัวเป็น channel ฝั่งขาขึ้นนะครับ ถ้าใครรอเข้าเล่น sell ที่กรอบ supply zone ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ยกเลิกแล้วก็รอจังหวะราคาก่อนนะครับ รอให้ราคาเกิดเป็น PA นะครับ เกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ price action ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแท่ง hammer หรือว่าแท่ง doji อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเห็นสัญญาณพวกนี้นะครับ สามารถเข้าเล่น sell ได้ เพราะเนื่องจากกรอบ supply นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าท่านไหนติดออเดอร์ sell นะครับ ผมแนะนำให้หาจังหวะเปิดไม้ที่2นะครับ เปิดไม้แก้นะครับ แล้วก็เอามาเฉลี่ยกับไม้ที่ติดนะครับ ถ้าเกิดเป็นบวกก็ให้ท่าน cut ทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะว่าสัญญาณ sell ก็ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคู่ทองคำก็ประมาณนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับราคาทองคำผมแนะนำให้รอเข้าเล่น sell ที่ราคา 1906.74 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดตำแหน่ง sell ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราวัดจาก Fibo นะครับ จะเห็นว่าจุดตำแหน่งที่เราจะวางแผนเข้าเล่น sell นะครับ อยู่ใกล้กับบริเวณตำแหน่ง Fibo 38.2 นะครับ ระดับ Fibo ที่ราคาให้ความสำคัญนะครับจะอยู่ที่ 38.2 50.0 และก็ 61.8 นะครับ 3ตำแหน่งนี้นะครับ มีความสำคัญ กับระดับ Fibo นะครับ โอเคครับ มาดูคู่ถัดมาเป็นคู่ยูโรปอนด์นะครับยูโรปอนด์ก็ชัดเจนนะครับ ราคาได้มีการ break trend ขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราก็วางแผนรอเข้าเล่น sell ตอนที่ราคาขึ้นมา retest นะครับ จุดเข้าเล่น sell นะครับ จุดแรกอยู่ที่ราคา 0.85248 นะครับ นี่คือจุดที่เราจะ follow sell เป็นจุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 2 ถ้าเกิดราคาขึ้นมาได้นะครับ ผมก็แนะนำให้เข้า sell ที่ราคา 0.85683 นะครับ จุดตำแหน่ง ราคา 85683 ตรงนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า เกิดเป็น pattern ของ QM นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ถือเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเอา Fibo มาจับก็จะอยู่ที่เลเวล 78.6 นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นคู่ยูโร JPY นะครับ คู่นี้ผมก็ได้วิเคราะห์ไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ว่าให้ทุกท่านเข้าเล่น sell ตอนนี้ราคาก็ได้ทุบตัวลงมาบวกประมาณ 2,549 point นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครได้เข้าตามแผนการที่ผมวางไว้นะครับ ก็ทำกำไรไปได้เรียบร้อยนะครับคู่นี้ก็ดูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ถ้าเกิดเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงดูยังไงนะครับ ดูจาก low นะครับ low ใหม่ทำต่ำกว่า low เก่า แล้วก็ high ใหม่ทำต่ำกว่า high เก่านะครับ เมื่อเห็น2สัญญาณนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่า ราคากำลังวิ่งอยู่ในทิศทางฝั่งขาลงนะครับ เมื่อราคาขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญ หรือว่าระดับ Fibo 61.8 เราก็สามารถเข้าเล่น sell ได้ทันที ส่วน SL ของเราก็วางเหนือ high นะครับ อย่างเช่น ราคาที่เราเข้านะครับ เมื่อเราเห็น PA นะครับแท่งเทียนกลับตัวที่ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เมื่อผมเห็น PA แท่งเทียนกลับตัวแบบนี้นะครับ ผมก็บอกให้ทุกท่านเข้าเล่น sell นะครับ แล้วก็ SL ของเรานะครับ ผมบอกให้อยู่เหนือ high ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ราคาก็ได้ลงมาถึงบริเวณแนวรับที่ 1 ของเรานะครับ ก็บวกลงมาประมาณ 2,549 จุดนะครับ โดยประมาณ โอเคนะครับ วันนี้ก็มี 3 คู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับผมได้หลังไมค์นะครับบล็อกมาทางเพจที่ผมได้มีการไลฟ์สดนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับครับ สวัสดีครับ